วันนี้เราจะมาดูสมองที่ฉายภาพเหมือนกระจกนะครับ นี่คือ มีดผ่าตัดที่สะท้อนเป็นกระจกในภาพในสมองเรานะครับ ตอนผ่า สมองเรามีเงามีกระจกนะครับ สมองสัตว์จะมีหรือเปล่านะครับ สมองสัตว์ก็เหมือนกันนะครับ มีเงามีกระจกนะครับ ถ้าสมองมนุษย์ต่างดาวจะเหมือนเรานะครับ ถ้าสมองมนุษย์ต่างดาวมีเงามีกระจกก็จะฉายภาพเหมือนเรานะครับ สมองไม่แตกต่างกันนะครับ ฉะนั้นสัตว์กับคนก็ไม่น่าจะต่างกันมากนะครับ เรื่องให้ความคิดนะครับ สมองมนุษย์ต่างดาว ถ้ามีเงา มีกระจกก็จะเหมือนคนกับสัตว์นี่แหละครับ แค่นี้แหละครับ